เลย
ไปแต่งขี้
ฮะ
แต่งขี้
ไปแต่งขี้
แต่งขี้
ชีวิตกูไม่เคยแต่งเคยเออนอกจากทุกแทง
ค่อยจะแต่งเตือนพระคุณ
ลุย
ไอ้ยะเวรกรรม
ไอเบียร์กับมันแทงพี่ กูไอเบียร์แต่ว่ามึงอะไรทองเหรอ
นั่นน่ะ คือมึงจะมาแลกลึง
จริงไหมแต่ว่ามึงว่าบอกได้ ถ้าปีไงตรงน้องต้องมาแทง ได้บาทเจ๋อ
ไอ้เด้อ กูช่วยไปแต่งเก มึงไปไหม
ไป
แต่แกนี่มันอย่างแกปกติแกต่อไปจะทุกข์เคยเห็นนะ
แกอะไรเกิด
แกนี่จะไอ้ชาละวัน อุ้ย เที่ยวมาเป็นเกิดมาเป็นนินนี่พระอินทร์จับตำหัวเป็นเทวะใช่กองมีเทวดารักษาร่างกายทั้งเทพพระองค์
โอ้มีเทวดาหนักหน้าขันนุ
โต๊ะตอง
ทุกมึงมาพาพวกเราไป
ใจแล้ววันนี้เธอบัง
ฮะ ควรกองเลยกับมึงแต่เกลือดีชีวิตกูดี
เฮ้ย
มึงก็โดไหวใจละวันรอยเอ็ดเจ็ดยันนะมันก็กินเด็กเล็กเด็กน้อย
แล้วมึงไหนต้องเลยเกอมึงแต่ว่าไม่ตายกับแกกับมึงตายกับหมาเลี้ยงนี่เกลือ
โอ้
ต้องกินมาเล่นแหละ
ควรตายกับมาเร่งแต่ว่าโบแต่ว่า เบาหวานอยู่อ่ะ
กูไม่ได้บอกว่าเกอกูแก่เหี่ยวบอย
อะไรอาการเรือเบรกให้ปลีเด้อ ตึ้งไอ้กูเราแบบรับใจละวัน
นั่นเลยเกอ
ไปกับมึง
สู้ไปเผื่อนกูไปฆ่าเอง
แล้วมึงอย่างออกแล้วไอ้เกลือโบกูมือทิพนิ้วแล้วคุยจับผลือ
คันนี้กูบอกไหวบอกดูนี่ออกมาคนละเล่มคนละเล่มคนละเล่มอาจารย์ตั้งมาเลยไหวอ่ะออกไอ้ครบเจ็ดเล่ม
อ้าวไอ้กรอบเจ็ดเล่ม
ต้องนั่นแหละกูฆ่าเองแต่ทุกต้องลงไปก่อน
ลงไปไกล พอดีเลยมึงจะลาดนายปลีนะ บอกกูคนลงไปขอนะขี้เด็กตัวเด็กขี้เด็กตัวท้องขี้เด็กตัวติดตามมาสี่ห้าหกห้าเด็กไม่แม็ดเดียวถึงเรื่องมึงอย่าว่าแต่ขี้เด็กไอ้ปลีเด้อ
ใช่อะ
กูยกไปมาทางความเจ้าดาขี้กับเด็กไม่หมด
แม่นี่มึงว่ากูลางดี
เออดีตายโอ้งแล้ว
แล้วมึงกลัวอะไรผมมึงก็ยกมันเก้ที่อย่างที่มึงลงไปถึงอาจารย์วันว่ามึงเป็นเคอมันก็ได้
จริงเออ
เออมึงไอ้ต่างมุ้งต่างอู้ต่างตามมึงเดี๋ยวเมื่อปับ
เมื่อเลยนะ
เออ
ว่างๆไอ้ดี
แต่ว่ามึงตัวเย็ดว่าไอ้แต่มึงก็เป็นไม่ได้จากเก้เหรอแต่เป็นได้กะแลน
เนี่ย อ๋อกูไม่ได้แก่แล่น เก้ไม่มีทาง
นั่นเลย
อ๋อถ้ากูได้เป็นเล่นก็ดีเป็นเก้ก็ดีเลยแต่ถ้ากูเป็นเก้ว่าไงดีนะแต่เดี๋ยวเก้เนี่ยอีกก็
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ก็บอกได้ก็เกิน
ไม่บอก ไอ้หน้ามาหนังอยู่เลยนะไม่ถึงเลยกู
ที่มึงไปไหมมึงไปไหมนี่
กากูเนี่ยถ้าด่าเกลือมึงได้เกลือด่ากูไปพี่กูได้พี่กับเพื่อน
นี่อ่ะพี่น้องเนี่ยเจอไหมเอ้ยเดี๋ยวไว้แทงจะมึงกัน
อยู่ไอ้แต่
แม่เอ้ยแม่พี่น้องยาเราลุยไว้แทงนู่นที่นู่นที่นู่นที่
อ๋อนู่นที่อ๋อนี่พี่น้องนู่นที่งั้นอ๋อว่างเฮียนได้ตรงนั้นนู่นที่พี่
มันเป็นขอบใจนะเลยนะ
ฮะ ไอ้ยา กูบอกเลยว่าแซ่ไม่ดูรวมแต่คนขอเดียวว่าคนไงถึงงาน
อะไรอ่ะ
ยี่มึงปากมึงนะเดนา นี่ขนาดกลิ่นมากนะนาเดนา มากเงี้ยงเหรอเดน
นักเนี่ยพี่
โอ้อีมิ้นเนี่ยเนอะ
เหยียบกูเด่นเลยวันนี้
มิ้นมันเคยไม่ลางเลย
ขอบใจนะ
กราบจอบใจกับผม อย่าให้กูวกตรงนี้ล่ะดิ
ที่มึงไปไหมเลย
ไป
ไป
เม็ดเลยดิไปเกลือทุกกันไปนะ
ไปไหมนะ
ไปเลยไป
ขอบใจขอบใจขอบใจ
ไปไปไป ที่เขาให้บอกอุ้งข้าวกัน
ฮะ
อุ้งข้าว
แล้วใครไหนของข้าวอ่ะ
มึงทำแกงเป็นไม้ทำแกง
แม่เอ้ยเกลือกูแข็งนี่ไม่บอมีจะออกเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เมื่ออันแต่ยังวัดย่างเคยแข็งคือ
กูแรงเลย
มึงเลยเกอไอ้ย่าไม่โอ้ยไม่ตันยกมาแต่บนกูเยอะเลย
ว่าเลย
ว่าเพื่อนขาน้ำ
แม่ร้อยอ่ะ
บอกมึงได้แปลงว่านหมากที่คนกินน้ำมา
อ๋อไม่ต้องว่าไอ้เกลือกินแกงกูนะกูใช้แปลงว่านถึงรับรองเลยกินล้นเดียวเรงว่าทำกี่โมจะล้นเลย
ใจเกิน
รวงสิ้นตั้งแต่ผมถึงนู่นเลย
ตีนเลย
รวงมัดเลยเหรอ
กายมึงทำแกงนะ
ได้กูทำแกงกูไม่ออกกูทำกูแกงให้ด้วยเลย
ที่แกงกลัวมึงเอาอะไรมึงแกงกลัว
แรงตัวเลยเหลือที่ไม่ดีเปล่าว่าห้องว่าเทียม
เตะปีเตะเตะจุด
เคย
เคย
แปลงว่าน
แป
แปลงว่านตาเคยเครื่อง1 โลแปลงว่านตองโลหนึ่ง
โอ้มาว่าเครื่องอ่ะ
นี่กูตั้งจริงๆไงคือ
ร้อยละ ใช่
ว่ามึงนี่ลานกับกี่โมงว่าลานกับแปลงว่าน
กาอันนี้กูแค่ชิมนะลานพวกนี้นะ นี่แค่ชิมนะลานพวกนี้
ชิมนะกันนะ
มึงให้กินแล้วว่าโบกินนะเดน บัดก่อนทำกับข้าวไว้ก็ทีหนึ่งแล้ว
ว่าเคย
ไว้ ไม่ใจกันโกโคน โกเบื่อที่ทำกับข้าวไว้เขา ให้แม่ชี้ได้ยาวไอ้ปลา
ปลาปั๊บเลย
บาปเลย
ใช่เพราะว่าแม่จี
กะเล่นแม็กอะไร
ของแม่จี ผมมึง
พอหยอกขึ้นแม่ความว่าพอเจ๊นเจ๊พอหยอกขึ้นเล่นลงมาเลย
ผมมึง
ถึงองค์นู้นนะว่าเจ๊นก้าวเจ๊นอยากมาก
ถึงอะไร
อยากเนี่ยยา กับหอยเล่นตาอยู่ย่อมจะช่วยได้เดีย องค์นู้นว่าหยุดพอตีนไปถึงเหยียบไป เหยาก็เรา
กูว่าหน้ามันใจป้อมเลยเรื่องกับยมยาเนี่ย
ไอ้ได้
แต่ทีนี้ให้เราช่วยได้เลย
ทุกอย่างกันกับข้าวกับเรากับองค์พระนะครับ
เออ
เรามิตรไงนี่เลนตั้งไร
เอาอาจารย์ให้เลยทั้งหลาย
เราความสั่งตัวถู
ตกตัว เราความรักตัวตัวตกตัวคนเราความรักตัวตัวตกตัวคน
เจ้าเนื้อในโลกเราอีว
ไว้ได้เลยลงเลยว่า
ไม่เราจะกามันเยอะเยอะใจอากู
เราจะกามันใหญ่ใหญ่อากูต้นแล้วเราจะกามันใหญ่
ให้ใจอากูโซ
เราจะละวันละประตูละฉันเลยเราจะกา
มวยมันเลย
เราจะกากันจนมวยมันเลย
เราจะกา จน
มวยมันเลย
ละวันเลตานั้นไม่ดันยาจะไปตองลอยนำนะ
พากันไป
ให้ทองนำหน้าพากันไปกันทองนำหน้า พากันไป
เราไม่ได้สบายใจทุกคน
วงไว้
ตั้งใจมาว่าทุกคนหลวงไว้ตั้งใจมา
ให้ทุกคนวงไว้
ตั้งใจมา
ที่นี่เคยสร้างลงพิธี
โรงพิธี
เสร็จจ้าวันนี้
ดีนักนะและเด็ดรับวันนี้นะดีนักนะและเด็ดรับวันนี้ดีนักนะ
สิ่งหนึ่งเลยคือสร้างโรงพิธี
อ๋อถ้าเรื่องร่างโรงพิธีนี่โอ้ย
เรื่อง
เอ็
มึงรอดไหม
รอชีวิตกูได้ตายง่ายๆหรอ
จริงๆถ้ามึงตายแต่เด็กๆที่ปลัดรถเบือโนเบียต้องมึง
มึงอะตาตายน่าจะตายตอนเด็กๆเอาทองไปร้อง
ถึงอันนี้คนนี้เลยนะ
ไม่ได้เล่นเลย
เล็กคนเราถ้าคิดว่าตัวเองเหมือนกระจกแล้วก็คืออย่าเล่นรังเพื่อน ตาว่าเองแตกกันเอียบเอียบนี่ ตายาเนี้ยที่อยู่ในปากมันกำลังจะลุดกับเมมไว้แน่นดู
ก็เป็น
โอ้
เมมนี้ที่ไปก้าวปาก
แต่เรียกต่อแล้วทีนี้
อย่าบอกว่าเนี้ยโตนะ บาดหลวงจริง
ดูไล่มา
ไอ้แบบนี้ เน้น
ที่มันนี่เลยจ้าเลย เราออกปากว่าเธอนี่ช่วยสร้างโรงพิธี
ไอ้ยัง
ที่มึงนี่ทำไมได้ไงมั่งเรื่อง
โอ้ ฮะนักของยองไอ้โก
ครับมึงไปตากเจ้าแต่ว่า
ไม่ได้ตากเจ้ามือแตกออม
เอาไอ้ว่านักทำได้
นี่นะนักอย่างไอ้กู มึงคนลุ่มไหนมา
คุณลุ่มไม่ได้หรอ
ใช่ละ
เที่ยวว่าไปว่าพอกุดตึงมันลึกพอมันลึกตึงมือสั้นกูหลวงไม่ถึง มันใจปลอมกัน
มึงไปทำไหนพ่อย
ไม่ได้หรอไอ้นั่นครับกันเลย ถ้าผมมาไปมันลมตรงนั้นมันดีแต่โทษกูนะกูเป็นแผลละเดน
ไม่ตันเหลวไม่กลัวนะเป็นแผลนี้
ลูกรอยแพ้น่ะ
หน้ามึงมันนุ่มกรอกเลย
พยายามมึงโยนนะ
อย่าลาวอย่าลาว
ยอดตาตึกเวกนะ
เฮ้ยมึงเป็นโม่ไม่เด้อ
ใส่อะ
เตะด้วยว่ายากูใกล้นุ่มกรอบเลย
อ๋อกูรอไปเลย
ปิ้งปันนี้ตะกัน
ให้กูทำอะไร
มึงไปเยอะแต่ในครัว
อ๋อไอ้อันอย่างนั้นเลย
เอาว่าเหยียบจากว่ามึงเหยียบจาก
อ๋อกูดังเย็บในกูตอนนั้นเลยดังเย็บยากูเย็บเพิ่มลิงเลย
เอ อ เออ
แล้วกูเย็บไอ้หน้าไม่ให้รัวเด็ดขาด
เออมึงได้กี่ใบเก็บได้กี่ใบ
กูใจซ้ำใบมังอาใบมัง
หาใบจำไว้ได้เออมึงจับเข้มได้ได้เลย
กูทำกับใจเด็กกันกูทำกับกล้า
ที่ไหนโยอ่ะ
ในโลกกล้าเลย
แต่มึงแน่ใจเลยใจ
แล้วมึงตามทำเพลงนะ
มึงเหยียบจากเลยนะ
เหยียบจากกูนะเหยียบจากดีพี่เน่นเน่นตอนนี้ถ้ากูอยู่ในครัวนะกูจะบอดกลวยในนา
เออ รวยนั่นเลย
ลงครัวเอินกับกลวยก้าตลาดนู่นในลาดปัตตาลุงกูไปเจอไหว้ตาล่วงวีหาทิพ
อยู่นี่ไป
แม่มดูนี่เหงาทีนี้ไม่ต้องเจอเรา หน่วยยี่สิบ
โอ้นี่แต่มึงอยากจัดหลังมองช่วงมองได้เอาไหนลูกลูกไปเองนะ
กะเน่เลยเอง นี่งานนี้ต่อเจ้านี่เคยไหว้มั้งวะ
ไหวได้
พอพุทธนะพระพุทธนะเอาตีแก่ๆ ปลาอ่อนกะกองลุย ไอ้กลวนป้าก็มั่งเลยปลาอ่อนนั้นทำทางน้ำทางเนื้อสดในในงอกเอาตอนเดี๋ยวโมนิมทำมาในเนื้อนาดีนาตอนเดี๋ยวทำปลาทางน้ำทางเนื้อ
แต่เดี๋ยวมึงไปจัดจากนะ
เฮ้ยกูไปตัดกาเอง
ที่ไหนเด้อไอ้อ้วน มานี่
ไอ้โต้ย นั่งพร้อมเล่นไหนตาล้ำอยู่นี่เลย
มันหวามึงไงเด้อ
มันโอนเลย
แล้วมึงอย่าเอาปลาผงหัวกับพนันตา
กองยาวเลย
แม่แต่ได้จุดเข้าก็ละมันเลย
แต่เดี๋ยวนี้ก้อยมึงได้ไปตากเจ้า ตากได้ไหม เจ้านี่กูตรงอาจารย์เจ้าตรงเจ้าใหม่มาก
อ๋อเจ้าใหม่มากนะดีนะ
เออคุยไม่แล้วตามประทินเงินแต่ว่ามึงต้องไปก่อน
โอ้ไม่โอ้แต่ดีนี่โอนมากไปกี่ตายหุ้ง
โอ้เดี๋ยวไม่ก่อนเอาจากไหนอ่ะ
นี่ฮะนี่ไม่อีกจากไม่มีฮอกกูเห็นดูตาล้วงมา
ใช่
มากเงียงเบง ตาล้วงมากินนึ่งไก่บัวนางกับแบบที่คน เรื่องตาล้วงหางตั้มตรงเนี้ย
มากเมียงเพ่
เออมาวางเงียงเลยหามุกไป ถึงไงนี่ไอ้ทำไมได้เล่าความ
ตากเจ้าแต่เดี๋ยวมึงไปก่อนใหม่มากนั่งทีมเดินก่อนเจ้าแต่กับมึงไอ้ใจมึงต้อยมาก
เออต้อยมาก
ต้อยมากมาเลย
เออ
ต้อยมาก
มึงตากเจ้านะ
ได้
ให้มึงเล่าความ
แล้วเล่าความกูเล่าจับ
เออให้มึงเรียบจับ
อันนี้ตัวอันเล่ากวากเล่าจับ
โอ้จับ
เล่าซีเต่ามาเลย เล่าจังว่าบึ้ง
เล่าทีเลย
เล่าที
ว่างนี้แต่มันของล่วงกันแล้วนี่
ทำไมได้
เราต้องงานล่วงอยู่ว่างนี้
นะ อ๋อนี่ของกระเบียงกลางล้วงนะ
มัน
ได้แล้ว
ถึงไอ้เตีย
ไอ้ที่เจอได้ก็
ไอ้เตีย
ไอ้ยา
ไอ้มึงคุณลุงนะ
ไอ้ตัวเนี้ยขุดลุ่มเราอะมันลุ่มในลุ่มนาย
ไอ้กู
ลุ่มในลุ่มนาย
ไม่เจ็บมากลงไปกุย
ลุ่มมันคุยเลยในนามันลุ่มในลุ่มนายจึง
เอาลงไปคุยพุทธนาเถอะ
โนอะ
ไอ้เหลือเที่ยงมึงเป็นอะไรนี่เที่ยง
ฮะ
ป้าก็
ไม่ค่อยไป
ไม่เกิดมา
เจ้าไงโนทำไรมึงอะ
ป้าไว้
ฮะ
ป้าไว้
ตายเวลาไหนป้าไว้มึงต้องให้จับเลยดิน
ป้าไว้
ไหนมึงกับข้าวมาในสำนักนี้เลียวค่ะมึงต้องพา ไว้
อีตัวนี้เลยตัวแรง
ตัวเร่งมาเพื่อนนะ
แต่ช่วยกันทำนะ
ช่วยกันทำดีเนอะ
หลังจากเศร้าเราความในบรรยากไว้
พอว่าโลกความเจ็บจากลอยฟ้า
กาวงไม่จา
เจ็บไม่นาน
ว่ากาวงไม่จาและเส้นไม่นานว่ากาวงไม่จา เส้นไม่นาน
ลงรวยปูปลาข้าวลา
ปูได้ปลาข้าวลา
ข้าวสะอาดล้วนแต่ พระเมดา
ข้าวสะอาดล้วนแต่พระเพดา
ข้าวสะอาดล้วนแต่
ไอ้พระเพดา
นี่มันดาครูกันในผู้จำนานในโจทดูเรื่องฟ้า
ยามจะก้าวลงมาดูเรื่องความยามจะก้าวลง
มาดูเรื่องฟ้า
ยามจะก้าวลง
นะ
นี่ตอนนี้ลงมาทำพิธีของเราก็หมายมากหวังไว้ไปได้ทำกันทำมุงกันจันเป็นจองเป็นแก้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ถึงอันนี้อย่างเรื่องหนึ่งเลย
ว่า
เราต้องก็วานบทรู้เลย
ก็อะไรก็
ก็วาน
พอดีนี้ อย่าเอาเลย
วานมึงเฉย
ไม่ไหวเลยวันนี้
ทำเวลา
รีบ นี่ไปเช็คแล้วเมื่อว่าเมื่อวานไม่เป็นแต่ว่าน่าจะเป็น
มาแรง
อาย แล้วกูเหยื่อเอาแต่เดี๋ยวนะ กูไปปักรำเลยไอ้ปรีตะแควกโบงหวน กูเหี่ยวเพแล้วคนกูเหี่ยวโล่งนูเกโผเย่ตายายแม่โผนายที่กูเวทอ่ะ โลปรีได้นะ
เรื่องไหนเรื่องกูเวท
กูเวทกับกูเกกูวัด แต่ไงกูไอ้กูไป
ท่านนี้ก็
ฮะ
ต้องไปนี่บนตาครูต้องไปหน้าตาครู
อ๋อถ้าเรื่องมันปลากูดิ
มึงไปมึงนั่นน่ะ
แม่เอ้ยล่วงโกงกับกูแต่เด็กกูบอกไอ้ครับ
มึงนิดเดียว
เป็นกิ๊ก
มึง
แต่ในกูเป็นตุ๊ดเนี่ย
ที่ไหนวะ
ไอ้เอ้ยกับล่วงโกงแต่เด็กเราเล่นน้ำแม่งเดี๋ยวพลัดกันยังเคย
อ๋อแต่เด็กนี่มึงไปตุ๊ด ไหนวะ
การนายกก็เป็นเลย
กูนึกว่าไอ้เลวเอ็มาแต่เด็กเป็น
อ๋อไม่
กูนึกว่าไหนวะไอ้เลว
ต้องไอ้หนองแม่เลย
ไปต้มยาอะไรมันหร
ยาไหนล่ะ
ยามันแรม
หม้อเทมหม้อทอง
หมอเทมรักษาตุ๊ด กูมาต้มยาทำหมอเลยปลีได้ในห้องเทม
ใช่
ตุ๊ดไปนอน กูนึกว่ามาหลักษาฟรีเลย
คือหลักทราบเรื่องแกก็ใช่พี่เกิดเลย
แต่ไงกูเป็นคนจากรู้นะนี่นะ
ไปบ้านไปบ้าต้องกราบเลยไปกันอย่ามองไงเดี๋ยวไปมึงสดเดี๋ยวกูตรงนี้ไงดีนะ
ใช่อ่ะ
อาจารย์ก็ไม่เหมือนเพื่อน
อะไรไม่เหมือนเพื่อน
ถ้าชูบอกว่าชูมาบนนี้แกไม่ว่างทันที
อ๋อนาน
ชูตรงตัวชูป่าอื่นป่าตองป่าเบียร์ กาหลักกาลุย
อ๋อลองโค้งนี่แกน่าเลย
ป่าโบต่างชาติต่างเลยเป็นทุกหมดก็แก
อ๋อไม่พลื้อนี่เนื้อกูบอกแต่แล้วกูป่าโบต่างชาติพอดีกูไปพบแล้วที่ความเคยนุ่ง
ความ
มาคือความ กูบอกภาษาความมาต่างชาติ
ตอนนี้มึงจัดการเรียบร้อยนะ
ได้
กูกล่าวอยู่ที่ความนำตาอยู่นั่นนะ
แต่มึงอะไปเคลียร์นิดแน่คือนะนี่น้องพี่นะ
จ่าเราไปเคลียร์นิด
ไปเคลียร์นิดอีอยู่แก่มึงเก๋อ
ใช่เกิน
อ๋อ
เนี่ย
อยู่มันอยู่กลางเนียงนอกไม้ดองนะ
คือน่ากิน
น่ากินคือเปรี้ยว
ใช่เกิน
นี่มึงก็ทำน้ำยางคือไม่ใช่ต้องใช้น้ำส้ม
ใช่
เอาเอื้อมึงอะไรเลย
เดี๋ยวหน่อยตัว